ดิฉันนางนิธิดาลีนะชุนางกูล ในนามของสมาคมศิษย์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ ทายาทท่านพันโทนายแพทย์หลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์คณาจารย์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และเจ้าหน้าที่ของวิทยาลัย พยาบาลทุกคน ขอขอบพระคุณท่านและซาบซึ้งในความกรุณาของท่านที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีรำลึก 19 ปีชาตกาล พันโทนายแพทย์หลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์ ผู้ให้กำเนิดวิทยาลัยพยาบาลแห่งนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพ ตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2489 เดิมชื่อโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย กรมการแพทย์ นับเป็นโรงเรียนพยาบาลแห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุข จนกระทั่งวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2537 ได้รับพระราชทานชื่ออันเป็นมงคลจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีว่า วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี และมีพระบรมราชานุญาต ให้ใช้อักษรพระนามาภิไธยย่อ สว ในปีพุทธศักราช 2485 ท่านพันโท นายแพทย์หลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นอธิบดีกรมการแพทย์คนแรก ท่านได้กล่าวว่า หากข้าพเจ้ามีโอกาสในภายภาคหน้า สิ่งแรกที่ข้าพเจ้าต้องการทำคือ จัดตั้งโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัย ทั้งนี้โปรดเข้าใจด้วยว่า ข้าพเจ้า หาได้มีจิตนึกคิดที่จะแข่งขันกับโรงเรียนพยาบาลของศิริราช หรือจุฬาลงกรณ์แต่ประการใดไม่ เพราะโรงเรียนทั้งสองแห่งนี้ เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง แต่กระนั้น ก็ยังไม่สามารถผลิตพยาบาลให้ทันความต้องการ เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ท่านได้จัดตั้งโรงเรียนพยาบาลแห่งแรกของกระทรวงสาธารณสุข ที่โรงพยาบาลกลาง เปิดรับนักเรียนในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2489 ใช้ชั้น 2 และ 3 ของตึกอำนวยการโรงพยาบาลกลาง เป็นที่เรียนและหอพัก ท่านได้เชิญคุณแม่มณี สหัสสานนท์มาเป็นอาจารย์ผู้ปกครอง และอาจารย์เพี้ยนภูลสุวรรณ เป็นอาจารย์สอนการพยาบาล โดยมีอาจารย์พิเศษคือนายแพทย์และพยาบาลที่เป็นหัวหน้าแผนกผู้ป่วยของโรงพยาบาลกลางอีกหลายท่าน เป็นผู้สอนทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ท่านเป็นผู้กำหนดให้นักเรียนพยาบาลใช้สีฟ้าขาวเป็นชุดยูนิฟอร์มและเป็นสีประจำโรงเรียนใช้ดอกแคทลียาเป็นดอกไม้ประจำโรงเรียนและให้ติดประดับเสื้อคลุมในวันสำเร็จการศึกษาของนักศึกษาพยาบาลวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพมาจนกระทั่งทุกวันนี้ กิจกรรมในวันนี้เป็นการรำลึก 119 ปีชาตกาลของท่านพันโทนายแพทย์หลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์ ทางสมาคมศิษย์วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีกรุงเทพได้ร่วมกันจัดกิจกรรมโดยมีการถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์5รูปเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้ท่านพันโทนายแพทย์หลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์ มอบรางวัลให้กับนักศึกษาพยาบาลตัวอย่างซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลชั้นปีที่ 4 จำนวน1คนที่มีความประพฤติดีมีคุณธรรมจริยธรรมการเรียนดีมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาชีพเป็นผู้ปฏิบัติงานดีอย่างสม่ำเสมอตลอดหลักสูตรทางสมาคมจะมอบใบประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัล 10,000 บาทพร้อมนี้ได้จัดนิทรรศการ ประวัติและผลงานของท่าน พันโทหลวงนิตย์นายแพทย์เวชวิศิษฎ์ปีนี้ได้จัดเป็นปีที่ 3 และทายาทของท่าน ได้มาร่วมงานในปีนี้เป็นปีที่ 2 เมื่อปีพุทธศักราช 2557 คุณชยนิตเวชวิศิษฎ์ ได้มอบเงินจำนวน 300,000 บาทให้กับทางสมาคมเพื่อใช้ในกิจการต่างๆของสมาคม ท่านพันโทหลวงนิตย์ เวชวิศิษฎ์ได้ให้การสนับสนุนและพัฒนาการศึกษาอย่างเต็มที่โดยจัดหาทุนให้ศิษย์เก่ารุ่นแรกๆได้ไปศึกษาต่อต่างประเทศเพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนแม่โรงเรียนพยาบาลแห่งนี้ มีความเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมากศิษย์รุ่นแรกๆของโรงเรียนมีส่วนในการพัฒนาทั้งด้านการศึกษา ด้านบริการวิชาชีพการพยาบาลมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับชาติและนานาชาติ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้โปรดกล่าวเปิดงานและมอบรางวัลให้แก่นักศึกษาตัวอย่างเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่นักศึกษาตลอดไปขอเรียนเชิญค่ะ